set100 EP นี้เป็นคิวของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หรือว่าหุ้น BH นั่นเองนะครับ ไปดูกันว่า BH พื้นฐานเป็นยังไงบ้าง เข้ามาที่ set.or.th เช่นเคยนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้น BH ลงไปตรงโค้ดนี้ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลชุดนี้มาให้ทุกคนดูนะครับ พอทุกคนเข้ามาเนี่ย ทุกคนก็คลิกไปที่สรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนนะครับ ชื่อก็บอกอยู่นะครับว่าเป็นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ดังนั้นเนี่ยธุรกิจของเขาก็จะเป็นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับในกรุงเทพมหานครนี่แหละเรียกได้ว่าโรงพยาบาลของคนมีตังค์คนมีตังค์ส่วนใหญ่เขาก็จะไปโรงพยาบาลนี้นะครับสำหรับคนที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้ตัวเองนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับถ้าเว็บไซต์หลักของเขาเนี่ยจะมองไม่เห็นตัวนี้นะครับพี่ๆต้องหาประโยคที่ชื่อว่านักลงทุนสัมพันธ์นะครับนักลงทุนสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีข้อมูลชุดนี้ให้นะครับตอนแรกเข้ามาเว็บไซต์เนี้ยมันจะไม่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมันจะเป็นหน้าตาอีกแบบนึงให้พี่ๆมองหาแท็บแล้วก็หาคำว่านักลงทุนสัมพันธ์พี่ๆก็จะเจอว่าโอเคนักลงทุนสัมพันธ์เนี่ยมีอะไรให้เราดูบ้างพอคลิกเข้ามานะครับก็จะมีรายละเอียดพวกนี้ให้เราดูเราก็คลิกดูทีละอย่างเกี่ยวกับบำรุงราษฎร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็จะมีรายละเอียดให้อ่านตามนี้นะครับในส่วนต่อมาเนี่ยอยากให้เน้นไปที่บริการของเขานะครับว่าบริการทางการแพทย์ของเขามีอะไรบ้างศูนย์รักษาโรคแบบนี้นี่เราก็จะเห็นเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับบริการฝ่ายเภสัชกรรมนะครับคลินิกไพรนะครับคลินิกความจำคลินิกการนอนหลับคลินิกนมแม่นะครับคลินิกศูนย์โควิดนะครับคลินิกอะไรบ้างนะครับสายตาสั้นก็มีนะครับแผนกผู้ป่วยหนักนะครับ ICU แผนกรังสีนะครับวัคซีนคลินิกนะครับศูนย์วิจัยเจริญพันธุ์นะครับ การได้ยินนะครับมีอะไรอีกฉุกเฉินจักษุนะครับก็คือสายตานะครับไตเทียมก็มีนะครับทันตกรรมก็มีเยอะมากเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าเยอะขนาดนี้เนี่ยถือว่าครอบคลุมแทบจะทุกอย่างนะเพราะว่าบริการของเขาเนี่ยเขาก็ต้องแบบให้มันครอบคลุมนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วก็เป็น international ด้วยนะครับต่างชาติก็จะเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของบำรุงราษฎร์เพราะว่าราคาเขาค่อนข้างสูงนะครับในส่วนของค่าบริการนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับภาพรวมของบำรุงราษฎร์นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าบำรุงราษฎร์ดีไหมก็ลองไปใช้บริการดูนะครับในส่วนของงบการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของงบการเงินเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าส่วนของผู้ถือหุ้นแล้วก็หนี้สินของบำรุงราษฎร์เนี่ยจะน้อยเป็นพิเศษนะครับถ้าเกิดว่าสินทรัพย์รวมนะครับสินทรัพย์รวม 20,000 ล้านส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เยอะกว่าหนี้สินเยอะๆแบบนี้นะครับนั่นบ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าทาง BH หรือว่าบำรุงราษฎร์เนี่ย บริหารหนี้สินกับสินทรัพย์ได้เยอะแล้วก็ได้ดีพอสมควรนะครับมาดูรายได้รวมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ 18,000 นะครับตอนนี้ 12,000 drop มา2ปีแล้วนะครับแต่ว่า2ไตรมาสของปีนี้เนี่ยเพิ่มเข้ามาเป็น 9,000 ล้านแล้วนะครับมีโอกาสที่จะเฉียด 15,000 ได้นะครับมีโอกาสที่จะถึง 15,000 ล้านได้ในอีก2ไตรมาสก็คือช่วงปลายปีนะครับกำไรสุทธิเป็นยังไงบ้างนะครับกำไรสุทธิของบำรุงราษฎร์เนี่ยลดแต่ว่าเนี่ยปีนี้นะครับปี 2022 เนี่ยมีโอกาส turn นะครับในส่วนของงบเต็มปีกำไรมีโอกาสกลับมา สูงมากๆนะครับ พอกำไรมาแบบนี้นะครับก็มาดูข้างล่างด้วยครับว่า ROA ROE กำไรสุทธิเป็นไงบ้าง ทุกอย่างเนี่ย นี่คือสภาวะปกตินะครับแล้วก็ ตอนนี้เหมือนจะกลับมาปกติแล้วนะครับก็คือในส่วนของครึ่งปีได้20กว่าแล้วนะครับบ่งบอกว่างบของบำรุงราษฎร์กำลังจะ turn งบ turn ราคา turn ไปแล้วนะคุณงบยังออกไม่เต็มปีราคาไปก่อนแล้วนะครับ PE 60 เท่านะครับถือว่าแพงมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ ปันผลเนี่ยจะมีแค่นิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากตัวเลขคร่าวๆแบบนี้เนี่ยบำรุงราษฎร์เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าแพงแต่ทุกคนเราสามารถเล่นตามกราฟได้หรือว่าอาจจะเก็งกำไรตามกราฟได้เพราะว่าถ้าจะซื้อแบบ VI หรือว่าอะไรแบบนี้ในจังหวะนี้เนี่ยบำรุงราษฎร์อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคาเขาขึ้นมาสูงแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนได้โซนเนี้ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่โอเคนะถ้าเกิดว่าได้โซนนี้หรือว่าได้โซนนี้มาแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนจะมาลงทุนในโซนนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่อาจจะได้แค่แรงเก็งกำไรนะครับแต่ภาพรวมใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นขาขึ้นที่สวยงามกันเลยทีเดียวก็ฝากไว้นะครับในส่วนของบำรุงราษฎร์หรือว่า BH ถ้าเกิดว่าใครชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นี่เป็นคร่าวๆสั้นๆที่ผมเล่าให้พี่ๆฟังเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่าภาพรวมใหญ่แบบอีก1เดือน2เดือนมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ก็อาจจะหาจังหวะในจังหวะที่มันย้อนลงมาแล้วแบบเลี้ยวกลับแบบนี้นะครับก็หาจังหวะลงทุนกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ขึ้นอยู่กับทุกคนพิจารณาเพราะว่าตัวนี้ผมก็นำเสนอข้อมูลให้พี่ๆได้รู้จักกับ BH เพียงเท่านี้นะครับ